ขอบคุณมากฮะ
เฮ้ยเลิศ ช่างพูด ไม่ใช่ช่างครับผมเป็น เด็กธรรมดาครับ ขอบคุณที่ตามด้วยคุณลิตเติ้ลแบร์ด้วยขอบคุณมาก คืออย่างงี้ไว้ทุกคนคือคือเอาจริงๆนะทุกคนนะผมจะบอกแล้วว่า ผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดใครดูอยู่นะ ไปบอกแฟนเลยเว้ย
เธอเธอ ลองดูผู้ชายคนนี้ดิ เนี่ยเธอดูดิ เธอว่าแม่งแบบ แม่งกวนปะวะ เฮ้ยเธอว่าแม่งแบบแม่งกวนส้นตีนอะ
อันนี้คือวิธีหนึ่งในการเข้าหาแฟนเรา ให้เขาแบบ ดูเว้ย แล้วคราวเนี้ย เขาก็จะไม่คิดแล้วว่าเราแบบ ดูเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะคิดว่าดูเพราะว่ากวนตีน เออไปเลย นี่ผมหาทางให้อยู่นะ เราเข้าหาแบบนี้ ถ้าสมมติว่าใครอยู่กับผัวก็อยู่แฟนปุ๊บสะกิดมานะพิมพ์มาในห้อง อยู่อยู่กับแฟนค่ะพิมพ์แค่นี้พอเลยเป็นโค้ดโอเคครับเป็นโค้ดลับพอพิมพ์มาปุ๊บผมอ่านปุ๊บผมจะแบบเอ้ยแม่ยัด เอ้ย เอ้ย แม่ไถ่เทิด หรือ พิมพ์มาอยู่กับแฟนค่ะแฟนห่วงมากผมตัดให้เลย
แม่ลูกสาวแม่คือวันนี้นะคุณแม่เนี่ยช้อปปิ้งมาใช่ไหมลูกแม่ไปเจอตัวหนึ่งครีมทาตาลูกดีมากลูกใช้ทุกวันลูกตาลูกจะแบบไม่คล้ำดูดูแม่ดูลูกเห็นไหมแม่ใช้ทุกวันลูก
เราเปลี่ยนเลย ครับเลย อย่างนี้เลย โอเคอะโอเคอะเดี๋ยวผมผมเต็มที่นะนี่ผมช่วยนะเนี่ยผมช่วยนะพิมพ์พิมพ์โค้ดมาอยู่กับแฟนค่ะอ่ะถ้าสมมติใครแฟนใครห่วงมากผมเป็นแม่ได้เลย โอเคอะ ผมเป็นแม่เลย แล้วก็พอผมเปลี่ยนปุ๊บเอาไปให้แฟนดูเลยนะแบบเฮ้ยเธอดูดิดูคุณแม่คนนี้สิอะไรไปเลย อ่าอ่าอันเนี้ยมีคนพิมพ์มาอยู่กับผัวค่ะ
ลูกสาวแม่ลูกเนี่ยเมื่อวานน่ะคุณแม่เจอผู้ชายลูกอุ้ยหล่อมากจริงโอ้กล้ามนี่บอ้ำว่ะคุณแม่เห็นแล้วแบบลูลูก เป็นสาวเป็นสวยเนี่ยลูกนะอย่าอยู่สวยลูกนะ นะ เออ หัดใช้ความสวยลูกเนี่ยนะเข้าสู้ลูกนะใครอยู่กับสามงสามีอยู่กับผัวลูกนะเออบอกเขาไปเลยลูกว่าเรารักเขามากลูกบอกเขาไป ใช่ลูกบอกเขาไป นะ คือเราเกิดมาแล้วอะลูกน้องเราแบบเรามีผัวแล้วลูกน้องเราก็บอกรักเขารักเขาทุกวันลูกอะไรอย่างเงี้ย นะลูกนะสู้ๆนะแม่เป็นกำลังใจให้ค่ะ
หรือไม่นะอัดคลิปไว้เถอะเอาจริงแล้วไปอยู่ผัวก็เปิดคลิปนี้ให้ดูไป ไปไปไปเปิดคลิปให้ดูไป ฟอร์มไปเปิดคลิปให้ดูสักอันหนึ่งอะไรเงี้ย เออ หอยทอดเอ้ย ทำไมสวยงงมากถ้าแฟนบอกดูได้แต่ห้ามเปย์ล่ะคะ อันนี้ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะหลายคนกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ครับ ใช่ครับไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เอาเรื่องปกติ อ่า แล้วก็อยู่กันเยอะด้วยนะฮะ แล้วก็อยู่กันมานานแล้วด้วยนะฮะ ผมก็ไม่เคยว่าเลยสักคำเดียว นะฮะ คือนี่รถไฟมาแล้วนี่สงสัยอยู่กับใครหรอพี่รัต <laughs> รถไฟมา
รถไฟเข้าไปหนองคายเมื่อกี้หนองคายวันนี้ไม่ไป รถไฟแล้วเข้าไปเชียงรายไม่ไปดีกว่ามันอยู่เหนือไป รถไฟแล้วเข้าไปสุราษฎร์รถไฟแล้วเข้าไปสุราษฎร์แล้วไปอยู่สุราษฎร์แล้วก็ต้องแหล่งใต้แหล่งใต้แล้วก็วันละคำแล้วแหล่งใต้ไม่ชัดแล้วต้องทำไง แหล่งใต้แล้วไม่ค่อยจะชัดแหล่งใต้กันไปก็เป็นทองแดงแหล่งใต้แล้วเอาคำไหนดีแหล่งใต้แล้วเอาคำไหนดีเอาคำนี้แล้วกันแหล่งใต้ไหนวะ หัวโด
ขอบคุณรถไฟด้วยนะฮะลงใต้วันนี้ครับผม